วันนี้นะครับ จากเจียงมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ก็มาเผยโฉมนะครับ รถ Grand Filano นะครับ ตัวใหม่นะครับเนาะ ปรับโฉมนะครับ จากเดิมจะเป็นสีน้ำตาล ABS นะครับ ระบบกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ปรับโฉมใหม่ยังคงสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับ แต่ปรับในส่วนของกุญแจรถนะครับ จะเป็นระบบกุญแจธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ แกรนด์ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ฟรีดาวน์นะครับเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเนาะ ที่เพจเจียงยามาฮ่าสาขาเซกานะครับเนาะ สวยๆ เลยนะครับ